วัสดีครับ ผมอาทิตย์จากโฮมพาย วันนี้จะบอกเรื่องเสาเข็มไมโครไพล์เลือกกันไม่ถูกว่าจะใช้แบบไหนเอาอย่างนี้นะครับ จะอธิบายให้ฟัง ไมโครไพล์ส่วนใหญ่เป็นคอนกรีตโดยทั่วไปแล้วจะนิยมใช้อยู่ สาม แบบ แบบที่ หนึ่ง เป็นเสาเข็มที่เล็กสุด square ไมโครไพล์ขนาด สิบห้า small จุด รับน้ำหนัก สิบ ตันต่อต้นเหมาะกับงานก่อสร้างต่อเติมชั้นเดียว แบบที่ สอง I ไมโครไพล์มีให้เลือกสองขนาดใช้งานได้หลากหลาย ไอ สิบแปด รับน้ำหนัก สิบห้า ตันสร้างชั้นเดียวเท่านั้น ถ้าจะใช้เสานี้ ไอ ยี่สิบสอง รับ ยี่สิบ ตันสร้าง หนึ่งถึงสอง ชั้นประหยัดและสบายใจ ส่วนแบบที่ สาม เสาเข็ม span เสาเข็มแรงเหวี่ยงมีรูตรงกลางเท่านั้น มีให้เลือกอยู่ สาม ขนาด ผมจะบอกให้รู้เลือกที่จะไม่พลาด ขนาด ยี่สิบ รับ ยี่สิบห้า ตัน ขนาด ยี่สิบห้า รับ สามสิบ ตัน ขนาด สามสิบ รับ สามสิบห้า ตัน เหมาะกับงานก่อสร้าง สอง ชั้น